จะเอาเข้าไปแช่ตู้เย็น่เนาะเขาจะกินแล้วบังของมันชิหวานบ่นำมันเจ้าหน้าเด็จกจะเจาะบังทางในโดดลงบ่ว้าวหวานอยู่เลย,เลยโอเคเลยนี่เนาะเนื้อทางในก็เป็นซีม่วงๆคือก็เผา,เาอยู่ได้พี่นอ้องพี่แตเ่เนื้อทางในมันอยากบางเกินไปนมันอยากอ่อนเกินไปกันนั่นเองเนาะ โอเคอยู่ด้านในก็ไเลยแม่มันจะอ่อนพดหลังจากเขาเนี่ยหลังจากเขาเผาแล้วก็ปอกเปลือกมันออกมาเจะได้ประมาณนี้เนาะคันยังหุยฮุยอยู่เนาะกลิ่นมันหอมหอมพี่นนอะแล้วก็เสิรข้าวตู้เย็นเบิง้งข้าวตู้เย็นให้มันเย็นเย็นเลยคอยสีมากินเบิง้งมันชีวานคือเขาเผาบ่เนาะแต่ก็บสีปอกเบิง้งนื้อทางในมันจะเป็นสีม่วงคือเขาเผาบ่ะหอมขนาดหอมข้าจีซลี่เลนะ กินมันโอเคไปฮิลโลยูทูบสบายดีมูเพื่อนมื่อนี่สิมาเห็ดมะพร้าวเผากินเองเป็นมะพร้าวน้ำหอมโอ้นมันหมักแตงโมโอน้ำมักสมโอโอน้ำมันมักพร้าวน้ำหอมเผากับเผาี่เลยแล้ว,ลวง่ายๆเลยแล้วพี่น้องด้ต่งไทยกับเผามันเลยแล้ว ได้ก็ลอก่ลอถ่าอาจจะอบบอกยำไว้ <c oughs> ลอ่อถ่า ก็สิได้ที่เนาะดำปีเลยเดี๋ยวจะไปใส่นำ้ำใส่น้ำมันก็จะปอ,อกเปลือกออกแล้วเขาตู้เย็นแส่ไว้เย็นเย็นกินมันก็ชิโอคือขา้ขา,าวเผาขายอยู่เนาะมาทดสอบ,บเบื่องน้ำกันไปเราจะมันนอกมันน้ำเย็นธรรมดามดานี้แหละแต่จะปอ,อกเปลือกเอาเงนเรือตะกรามันเรือแต่กระโกะมัน,ปปม,นมาหลังจากนั้นเอาสปปอ,อกเปลือกนะปอ,อกธรรมดามบบนี้แหละเบียดมาปอ,อก เห็นเขาเผาดำกวคนนี้นละนี่เขาบูาชิไ้หรือบ่ได้เนี่ยเศเปิดมนนันออกหลังจากเขาเนี่ยหลังจากเขาเผาแล้วก็ ปอกเปลือกมันออกมาเขาจะได้ประมาณนี้เนาะควันยังหุยๆอยู่เนาะกลิ่นมันหอมๆพี่น้องแล้วก็เสิร์ฟเขาตู้เย็นเบิง้งเขาตู้เย็นให้มันเย็นๆแล้วค่อยสีเอามากินเบิง้งมั็นชีวานคือขาา้าวเผาบ่เนาะแต่กะสีปอกเบิง้งเนื้อทางในมันจะเป็นสีม่วงคือข้าวเผา่หอมขนาดหอมเข้าจีซลีนี่นะกินมันโอเคไปเอาเขาตู้เย็นไว้ไปแช่หลังจากเอาเขาไปแช่ตู้เย็นเนาะเราจะกินเราเบิง้งของเป็นชีวานบ่ะนำมัน จำไายเดชเจาะบ,บางทางในโดดของบง้ว้าวหวานอยู่เลยโอเคเลยนี่เนาะเนื้อทางในก็เป็นสีม่วงๆคือเขเผาอยู่เลยพี่น้องมีแต่เนื้อทางในมันอยากบางเกินไปนมันอยากอ่อนเกินไปกันนั่นเองครับโอเคอยู่แล้ทางในกันเลยนี่มันอยากอ่อนพอด